นี่ รู้สึกว่า ยอดวิวจะขึ้นเร็วมาก จากที่สิบสามสิบกว่า แต่ตอนเนี้ย มีหมาสองตัวพยายามที่จะออกมาดู <laughs> มีร้องด้วยมีเห่าด้วยเห่าเห่า มีหมาเห่าใส่ นี่สระว่ายน้ำ Love you อะไรกันเนี่ย เอาหายไปไหนวิ่งออกวิ่งอ้อมบ้านแน่นอน มีเวลากลับบ้านเร็ว เล่นน้ำไหมเล่นน้ำกันไหม <laughs> ไม่เปิดให้หรอก ปูนาง ดูดูพยายามพังประตู พยายามพยายามพังประตูมาหาแม่ เนี่ยมันเปิดประตูเป็นเห็นไหมเห็นไหมมันเปิดประตูเป็นจริงๆนะ ไอ้แสบเอ้ยดิ แม่ปูดำด้วยตัวพอๆกันเลยแล้วชอบกินน้ำอ่ะไม่เข้าใจ กินทำไมอะลูก ไม่กินดิ ดำ โอ้ยตัวแสบสองตัว <laughs> ไอ้นั่น ไอ้บ้า มันชอบแกล้งแม่มัน เนาะมาเปิดประตูเก่งเนาะ เปิดประตูได้ทุกบานเลยค่ะ จะเป็นแบบดันแบบเลื่อนแบบผลัก ได้หมดเลย เก่งมาก คือเนื่องจากว่า มีหลายคนถามว่า เอ่อ อย่างเซ็กซี่ไหมอะไรไหม เราว่าเราก็เป็นตัวเราเนี่ยแหละ ไม่ต้องมาอะไรมากมายหรอก ไม่ต้องมานั่งแบบ อืม คิดมากอะ่ะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด คนเซ็กซี่ คนทำดี สามารถเป็นคนเดียวกันได้ แล้วก็ คนที่จะทำความดีมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแม่ชีถูกไหม ใครก็ได้ แต่เพียงแต่ว่า คือแค่ แค่เขาเรียกว่าไงอะ เราทำอะไรดีๆก็พอแล้วอะ อืม ทุกวันนี้แค่ไม่ถ่ายชุดว่ายน้ำมันก็อีกเรื่องนึงแล้วปะ แต่เราก็ยังต้องเป็นตัวเราอยู่ ถูกไหมคะ แล้วก็หลายคนก็บอกว่ารูปที่เห็นน่ะ ที่ลดน้ำหนักได้จริงไหมอ่ะ จากไฟที่นี่เนี่ย ลดได้จริงไหม ใช้คอมหรือเปล่า นี่ก็เลย ให้ดูกันอย่างนี้อ่ะ นะคะ ให้ดูกันอย่างนี้เลยแล้วกันอ่ะ คอมหรือเปล่า แค่นั้นเอง เฟซกันไปเลย ไลฟ์กันไปเลย เห็นหน้าเนี่ย หนังหน้ากันสดๆอย่างเงี้ยเนี่ย นี่นี่ผิวจริง เนี่ย เช็ดให้ดู ตัวตนจริงๆค่ะ ไม่แอปไม่แบลแล้ว สมัยนี้ยุคนี้ ฉันแก่เกินจะมาแบลมาแอป ไปทำอะไรกันในนั้น นะ กูดำ กูดำ ออกมา เนี่ยดูมันดิ ไอ้สด no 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 ดูมัน กูดำ ออกมา สองแสบของดิฉันเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมทั้งปีดีๆนะคะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมแบบ มีอะไรให้เล่นกันเยอะมากเลย เยอะมาก เป็นครั้งแรกที่จะไม่รู้สิ ไม่ต้องมีสินค้ามั้ง แต่ให้เห็นกันไปเลยว่า หุ่นจริงๆเป็นยังไง ขอบคุณนะคะ คือถามว่าลดลงได้ขนาดไหน ก็โอเคนะ ก็ได้มาเยอะจากเขากันก่อน เนี่ย เนี่ยไม่ต้องลงแป้งลงเลยก็ผิวจริง มันก็มีแผลสองตัวไว้เฉยอย่างนี้ ยาย ติดแม่มากเลยค่ะสองตัวนี้ ไม่ต้องนะ นี่ผู้ดำคนสวยของดิฉัน ไม่ผิวฉันเงาเงาอย่างเลยเหมือนเก็บตายอยู่เนี่ย พุงพุงพุงดูสิพุงอะ อันไหน แหม แหม บอกพุง เถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เนี่ยต้องให้เห็นกันขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวเนี้ย ไม่ต้องรีทัชอะไรกันละ เหนื่อยรีทัช <laughs> ที่คือไม่ต้องคุยอะไรกันเดี๋ยวคอมเมนต์มาเพียบเลยเนี่ย คิดถึงไงลูกไป สบายดีนะคะ เมื่อวานน่ะปูนึ่งจับนกได้ด้วยแหละ นกแบบตกมาจากไหนไม่รู้อ่ะ อืมสงสารอยู่ พี่ผมสะดือสวย <laughs> ขอบคุณค่ะ ไงพลอยลูก คือเอามือถือไม่กล้าเอามือถือลงลงน้ำเพราะว่า บ้านขนนฝนตกอีกแล้ว น้ำท่วมไหมอ่ะ เดี๋ยวได้ลงไป ขาดเหลืออะไรบอกได้นะคะ คนไทยไม่ทิ้งกัน ช่วยกัน อืม เมื่อวานสิวขึ้นแหละ อืมอืมอืม สิวขึ้นอืม อยากจะบอกคน เก้าร้อยกว่าคนที่กำลังดูอยู่กับพันคนเนี่ยนะคะ ถ้า ไม่ชอบ หมั่นไส้ หรือจะเอาไปเมาส์ ไม่ต้องดู คุณไปเอาเวลาของคุณเนี่ยไปดูคนที่ชอบไป นะ ไม่ต้องเอามานั่งแบบ แล้วแคปไปวิพากษ์วิจารณ์ คือเรื่องของใครชีวิตใครชีวิตมัน และดิฉันก็ไม่ใช่แบบประเภทพวกที่ จะมานั่ง ร้องไห้กับคำพูดของคน โดนมาเยอะ แต่ถามว่าพวกที่เขาชอบแล้วรู้จักตัวตนของเราจริงๆ นั่นคือคนที่คุยกันได้ คนที่จะอยู่ในนี้เฉพาะคนที่ อยาก รู้จักตัวตนกันจริงๆเท่านั้น ใช่ไหมปูนึ่ง ง่ายปูนึ่งนะคะ จะเรียกแขนแม่ทำไมเนี่ย หืม อ่าฮ่าฮ่าฮ่า น้ำใส่ นี่มาสวัสดีน้ำใส่ Love you ไหนใครรักกันกด love ให้หน่อยกด love กด love หน่อยกด love หน่อยใครรักกันกด love หน่อย love กันหน่อยกด love กันหน่อย ร้องเพลงเหรอ เพลงอะไรอ่ะ อย่า I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. แล้วก็ สำหรับสาวๆที่เป็นตัวแทนของไฟที่นี่นะคะ ยังไงก็ดูมีหมาเดินตัดนะ เอ่อ รีบทำยอดนะคะ จะได้ไปใส่ชุดว่ายน้ำนี่เลย ไปมาลดีฟด้วยกันดิฉันรู้สึกไปเตรียมหาชุดว่ายน้ำมาหลายชุดเลยนะ ไม่ได้แล้วยอมแพ้ไม่ได้สาวๆไฟที่นี่แซ่บ ฉันยอมแพ้ไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ มีดาราหนุ่มรูปหล่อไปให้พวกคุณได้ลูบไล้กันด้วยอย่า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 จะเป็นใครแต่ต้องคอยติดตาม หมอลำ หมอโหพวกนี้ request เพลงแต่ละเพลง คือแบบ ไม่ถามอีฉันเลยได้ไม่ได้เนี่ย เสียใจแด่อกแทบแตกเมื่อเรียกเพลงเพลงอีสานป่ะไม่ใช่หมอลำเด้อ กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรบอกให้รับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อย่างคือหนู นี่นี่นี่พี่เพียมานี่ สาวสาวใช้ดูแลบ้านดิฉันพี่เพียมานี่ดูเขาแต่งตัว พี่เพียสวัสดีค่ะบกมือบกมือหน่อย <laughs> พี่เพียเดินมาดูหลังกล้องด้วยทำไมเนี่ย ไปเมาดิบางุ่นรถหุ่นนะจ๊ะ ทำไมผิวฉันดูเป็นเหลืองๆมันระเบืองจังเลย
ค่ะ
มาถ่ายรูปมั่งใช่ไหมเนี่ย แล้วดูเธอแต่งตัวดิสีโคตรเข้ากันอะหมวกเสื้อกางเกงใครเป็นคนบอกให้เนี่ยแต่งตัวสีอย่างเงี้ยฮะพี่เพีย
ค่ะ
เออหมวกสีส้มเงี้ยเสื้อสีแดงกางเกงสีชมพูโคตรเลยอะ โคตรเข้ากัน <laughs> นี่ถ้าเกิดใครมาเข้ามาด่าแทนนะคุณช่วยเข้าไปด่าแทนด้วยนะฉันเหนื่อยละ ปีนี้ฉันเริ่มจะสงบปากสงบคำ นะ ง่วงไหมง่วง ถึงจะ พี่เพียไปใส่ชุดว่ายน้ำมาโดดน้ำกันเร็ว ใส่ชุดว่ายน้ำมาโดดน้ำกันเอามีเปล่าชุดว่ายน้ำ
อืม
ชุดว่ายน้ำเนี่ยชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ย ชุดอย่างเงี้ยเล่นน้ำ
อ๋อ ไม่มี
นี่มีนี่มีใบไม้อยู่ในเนี้ยเดี๋ยวลงไปเอาให้ คือเรื่องของเรื่องที่แต่งชุดนี้มาเนี่ยคืออยากจะ เอ่อ เรียกว่าไงอะ ไปเก็บใบไม้ใต้สระน้ำไม่มีอะไรมาก เดี๋ยว
พี่ชายชุดนู้นก็ใช้เอ่อ
เอาใส่ชุดนี้ลงเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไปดัน <laughs> อย่าดมจ้า ไม่หรอกวันนี้ไปเล่นกับสัตว์มาไปเล่นกับ แรคคูน กินนกจิ้งจอกไอ้พวกนี้ไม่ได้กลิ่นวูดมันดมใหญ่เลยอะกลับบ้าน ไม่ได้กลิ่นสัตว์ตัวอื่นมา มานั่งคิดนะชีวิตตัวเองก็สี่สิบเอ็ดแล้วไง แล้วสี่สิบเอ็ดฉันอยากจะทำอะไรกับชีวิตอีกอะ ตอนนี้เริ่มตามหาความฝันของตัวเอง อยากจะทำอะไรที่ตัวเองอยากทำต่อจากนี้ไป ขอด่าหน่อยเซ็กซี่มาก <laughs> ขอบคุณเจ็บจังเลย <laughs> เจ็บจังเลยเจ็บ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  <laughs> เจ็บจังเลยเจ็บ ไปละ จะถ่ายรูปกับปูนึ่งอ่ะ เนี่ยกับรองเท้าแล้วปูดำ นึ่งเธอตัวนึ่งเธอตัว <laughs> ยากมากอ่ะ ใครว่าสาวใช้ดิฉันแซ่บมากเอาบอกอุ้ยเดี๋ยวมือถือตกน้ำระวัง เห็นไหมถ่ายอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ขออย่างเดียวผัวอย่ารู้แล้วกันว่าไลฟ์แบบนี้ ไปละ จะดูแลรักษาสิวใครบอกวิธีการได้เพื่อช่วงนี้นอนน้อยไง บุ๋มตั้งแต่ลงไปช่วยที่ข้างภาคใต้ใช่ป่ะแล้วก็ไปต่องานต่างจังหวัด เลยทำให้ บ้านพังก็เพราะพวกมันเนี่ย เลยทำให้ นอนวันละชั่วโมงเนี่ยสู้ไม่ได้แล้วก็เห่ากันเนี่ย ปูดำปูเนิ้งไม่เอาปูเนิ้งหยุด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  หยุด เชื่อกันบ้างไหมฮะเชื่อมั้งไหมเชื่อมั้ยไม่ต้องมาอ้อนเพราะแม่ดุแล้ว เนี่ย เชื่อกันบ้างไหม เชื่อแม่บ้างไหม ขนตาขนตา เหนื่อยมาก เอาแหละจะมาบอกแค่ว่า ลดหุ่นได้แล้ว และจะพยายามลดต่อไป ค่อยๆขอบคุณไฟที่นี่ขอบคุณไคโอนูเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ขอบคุณเจลร้อน วี ทู มากๆเพราะว่าคุณทำให้ผมกลับมาใส่ชุดว่ายน้ำได้ผมขอบคุณมากค่ะ อืม เดี๋ยวจะหลังจากนี้ก็จะ อาบน้ำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ว่ายน้ำเล่นละไปละ แต่เอามือถือลงน้ำไม่ได้ ก็ ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ
ตามเขาก็กี่โมง นะก็สี่โมงสี่โมง
บ๊ายบายบ๊ายบายกันก่อน ส่งหัวใจกันก่อนจุ้งจุ้งจุ้ง
สามสิบ
ส่งหัวใจกันก่อน ไปละ
ค่ะค่ะ
ชุดว่ายน้ำประมูลไหม เดี๋ยวขอไปใส่ก่อนดิยังไม่ได้ลงน้ำเลยอ่ะจะประมูลยังไงอ่ะ ถ้าประมูลจะซื้อกันปะ
ฮะ
หาตังค์ช่วยคน เอ่อพี่แมนกลับแล้วค่ะ กดกล้องหน่อยแม่ไอ้บิวก็ อืม ตรงนี้ชอบดูอะไรกันแบตจะหมดแล้วค่ะไปละ เลย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนี่หัวใจมาแล้วหัวใจพลังใจ เย้ <laughs> ขอบคุณที่ดูกันนะคะ